สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ พบกันเช้าวันนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองห้าหกสี่ นะครับ เตรียมการ เอา ปุ๋ยแกลบดำผสม เปลือกมันนะครับ เตรียมมาลงพร้อมในการที่จะทำการปลูกแล้วนะครับ ช่วงหน้าหนาวพอดีนะครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องเสี่ยเษมรถขุดขวัญใจโคกหนองนานะครับ เช้านี้นะครับ บรรยากาศดีมากเลย แดดออกแต่เช้านะครับ มาแล้วนะครับ เที่ยวแรกนะครับ สามสิบ ตันนะครับ แม่ลูกนะครับ สามสิบ ตัน นะครับ ตามน้ำหนักนะครับ พอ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  นี่ครับ เตรียมพร้อม แกลบดำผสมเปลือกมันนะครับ ปุ๋ยแกลบดำนะครับ คุณภาพดีนะครับ นี่ ปุ๋ยอินทรีย์นะครับ แกลบดำคุณภาพดีนะครับ เตรียมพร้อม นะครับ โยกหน่อย โยกหน่อย โอ้ ดินแน่นแล้วเนาะ วิ่งไกลนะครับ อาจจะแน่นนิดหน่อยนะครับ ไม่ค่อยอยากจะลง โอ้ เตรียมพร้อมตรงกับฤดูกาลปลูกพอดีนะครับ ถ้าพูดถึงว่าปลูกหน้านี้นะครับ พืชนะครับ รากจะเดินดีนะครับ เพราะว่าเป็นช่วงหน้าหนาวนะครับ แต่ว่า ต้องรดน้ำนิดหน่อยนะครับ ถ้าปลูกช่วงหน้าฝนนะครับ รากนะครับจะไม่ค่อยเดินนะครับ จะ สู้ถ้าปลูกหน้านี้จะดีกว่านะครับ สิบห้าตันนะครับ นี่นะครับ ก็เยอะอยู่นะครับ หรือว่าจะเป็นการปลูกไม้ดอกไม้ประดับก็ได้เลยนะครับ พิกัดนะครับอยู่ที่บ้านทรงนะครับตำบลหนองแก้วอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ก็มาลงไว้ที่ หน้างานขุดโคกหนองนาของ ทีมงานเสี่ยเษมนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ ก็ โทรติดต่อได้นะครับ ศูนย์ แปด เก้า เก้า สี่ ห้า แปด ห้า สอง แปด นะครับ ศูนย์ แปด เก้า เก้า สี่ ห้า แปด ห้า สอง แปด นะครับ โทรสอบถามได้เลยนะครับ
ค่อยมีดินอ่ะ
แกลบดำนี้ผ่านการหมักไว้ประมาณ สามถึงสี่ เดือนเลยเนาะ
ปีกว่าแล้ว
โอ้ปีกว่านี่ยิ่งใช้ดีนะครับยิ่งหมักนานยิ่งใช้ดีมากนะครับ ใส่ ปลูกต้นไม้ก็ไม่ต้องไปผสมกับดินอะไรอีกนะครับก็จะปลูกได้เลย
เอารองก้นหลุมเนาะ
นะครับ รองก้นหลุมนี่ถามคนคนปลูก
<laughs> ปลูกไม้ประดับค่ะ
ปลูกไม้ประดับดีไหม
ก็เอาใส่กระเอาใส่กระถางแล้วก็ลงเลยก็ดีค่ะไม่ต้องใส่ปุ๋ยเพิ่ม
อืม
ปลูกพวกบอนกระดาษอะไรอย่างเงี้ยต้นบอนต้นกระดาษ
เขียวตลอดเลยเนาะ
เขียว ใช่ค่ะสวยมากเลย พวกบอนสีพวกอะไรอย่างเงี้ย อืมนางกวักต้นนางกวักจะชอบมากเลยใส่ไปแล้วก็ปลูก ใบนี่จะใหญ่มากเลย
ไอ ไม้ดอกไม้ประดับแล้วก็ ไอไอ ปลูกผักปลูกอะไรก็ได้เนาะ
ใช่ค่ะ ชำพวกมะพร้าวพวกอะไรก็สวยหมดค่ะ
ผักสวนครัวอย่างเช่น
ใช่ค่ะ
อะไรนะใบ
ใบผักชีใบเลื่อยผักชี ต้นหอมอะไรเงี้ยได้หมดอะค่ะ
สวยเนาะ
ใช่ค่ะผักสลัดผักกวางตุ้ง
ผักผักผักแพ้วผักอะไร
ผักแพ้วผักแพรวแพรว
อืม
ค่ะ
นี่นะครับก็จะไม่ต้องผสมดินผสมอะไรก็จะใส่กระถางแล้วก็จะปลูกได้เลยผักชีนี่
ค่ะ ใส่ถุงปลูก
ดีมากเลย
ค่ะ
นะครับเพราะว่า
ที่ก็งามเขียว
ไม่ได้ผสมแล้วก็เอามาใช้เลยเพราะว่าเป็นการหมักไว้อย่างน้อยนะครับ สองสาม เดือนนี่ก็เกือบ
อันนี้เป็นปี
<laughs> เกือบเป็นปีนะครับ
<laughs>
<laughs> นะครับเพราะว่าทางที่เราเอาไปลงไว้นะครับรถเข้าไม่ได้ช่วงหน้าฝนก็เลย
ไว้แล้ว หมักนาน
ยาวเลย
หมักนาน
นะครับหมักไว้นะครับ คุณภาพดีมากเลยนะครับท่านผู้ชม ก่อนที่จะปลูกนะครับต้อง ขุดหลุมก่อนนะครับถ้าขุดหลุมกว้างประมาณห้าสิบ นะครับ ลึกห้าสิบแล้วก็ เอาแกลบดำนะครับผสมเปลือกมันนะครับใส่ลงไปประมาณกระสอบถุงปุ๋ยหนึ่งนะครับ จะปลูกกล้วยหรือปลูกมะพร้าวนะครับก็ สวยมากเลยนะครับดีมากเลยนะครับ
ใส่สองลูกก็ได้
เพราะว่าพื้นที่ ที่ขุดนี้นะครับจะเป็นดินทรายนะครับต้องต้องรองก้นหลุมปลูกทีเดียวเลยให้มันจบเลยนะครับ แล้วก็ นะครับมันจะทำให้ดินร่วนและก็เก็บความชื้นได้ดีนะครับถ้าเรารดน้ำนะครับ กว่าจะแห้งนะครับความชื้นดีนะครับ แล้วพืชของเราก็จะเขียว นะครับเขียวนานเขียวได้นาน แดดดีแต่เช้าเลยครับท่านผู้ชม โอ้ลมแรงครับท่านผู้ชมเช้านี้นะครับ นี่แหละครับ ดินก็เริ่มจะแห้งแล้วนะครับแห้งถึง หน้าคนด้วยนะครับ <laughs> ก็แม่ครับ สิบห้าตันนะครับ แม่ลูกสามสิบตันนะครับ ทางเข้าได้ก็จะสะดวกหน่อยนะครับ ในการกระจายไว้เป็นกองนะครับ ก็จะไม่ต้อง ขนย้ายไกลนะครับเป็นจุดเป็นจุดนะครับ นี่นะครับ เป็นการหมักไว้อย่างดีเลยนะครับก่อนที่เราจะมาใช้งานนะครับ เพราะว่า ไม่ได้ ผสมเสร็จแล้วก็ เอามาใช้งานนะครับ เป็นการหมักไว้ อย่างน้อยสามเดือนนะครับ นี่นะครับ ไงตามเอา <laughs> เรียบร้อยนะครับอืม ยังอีกหนึ่งเที่ยวนะครับ อีกหนึ่งเที่ยว เป็นหกสิบตันนะครับ ก็ติดตามชมผลงานนะครับ ขวัญใจโคกหนองนาโมเดลนะครับทีมงานเสี่ยเษมรถขุดนะครับ ติดตามชมคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขออนุญาต พักไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณสวัสดีครับ